ช่วงนี้มีเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหามือถือที่มาพร้อมกับดีไซน์พรีเมียมกล้องหลังเด็ดๆมาพร้อมกับแบต 5,000 ในงบราคา 5,000 อยู่หรือเปล่า คลิปนี้เราอยู่กับ OnePlus Nord N100 รุ่นนี้จะเป็นไงมีความน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เยอะสวัสดีครับผมแม็กเองครับดีใจมากๆครับที่ทุกคนกดเข้ามาดูในคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ตามชื่อคลิปครับเราจะมาพูดถึงมือถือน้องเล็กรุ่นล่าสุดจากแบรนด์ OnePlus อย่างเจ้า OnePlus Nord N100 นั่นเองครับซึ่งแน่นอนเปิดตัวเรียบร้อยครับในบ้านเรานะครับด้วยราคาเปิดตัว 5,299 บาทถือว่าเป็น smartphone อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะฮะและผมเชื่อว่า smartphone รุ่นนี้น่าจะถูกใจสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหามือถือในงบราคาประมาณ 5,000 บาทสำหรับสเปคที่น่าสนใจของเจ้า OnePlus Nord N100 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS ขนาด 6.52 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz ความละเอียดอยู่ที่ HD+ ใช้ชิปเซ็ต CPU Snapdragon 460 Octa Core 1.8 GHz มีแรมมาให้สูงถึง4 GB ROM 64 GB รุ่นนี้มีแบตเตอรี่มาให้ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 18 วัตต์ กล้องหลัง 3 เลนส์กล้องหลัก 13 ล้าน มีเลนส์ macro 2 ล้าน มีเลนส์ depth 2 ล้าน และก็มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน รุ่นนี้รองรับการใช้งาน 4G แล้วก็รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5G ด้วย มีเซ็นเซอร์การเล่นมืออยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอแล้วก็รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ เรื่องของดีไซน์นะครับในรุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น smartphone ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่พรีเมียมมาก ส่วนตัวรู้สึกชอบนะฮะ แล้วก็ในรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับน้ำหนักที่กำลังพอดีตัวเครื่องบางนะครับ แล้วก็งานประกอบต้องขอชมเลยว่างานประกอบดีมากๆ เรื่องของหน้าจอรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอเป็นแบบกระจกกันรอย Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน3นะครับก็ถือว่ากันรอยขีดข่วนได้ดีในระดับหนึ่งนะครับขอบเครื่องจะมาพร้อมกับขอบเครื่องที่เป็นวัสดุแบบพลาสติกนะครับส่วนด้านหลังของตัวเครื่องก็จะมาพร้อมกับพื้นผิวแบบด้านด้านหลังมีตำแหน่งของกล้องหลัง3เลนส์มีไฟแฟลชตำแหน่งของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือโลโก้ OnePlus ส่วนด้านข้างด้านขวาจะมีตำแหน่งของปุ่ม power นะครับด้านบนมีตำแหน่งของไมค์ตัดเสียงส่วนทางด้านซ้ายก็จะมีตำแหน่งของสล็อตใส่ซิมซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ซิมได้สามารถเพิ่ม memory card ได้นะครับรองรับการใช้งานเป็นแบบ hybrid slot ถ้าใส่2ซิมจะเพิ่มเมมไม่ได้ถ้าใส่1ซิมสามารถเพิ่ม memory card ได้มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องแล้วก็ด้านล่างตัวเครื่องนะครับจะมีตำแหน่งของลำโพงหลักพอร์ตชาร์จแบบ USB Type C ไมโครโฟนแล้วก็รูหูฟัง 3.5 นั่นเองเรื่องดีไซน์โดยรวมเท่าที่ผมได้ลองใช้หลักๆก็ถือว่าโอเคมากการประกอบดีตัวเครื่องบางเบาเรื่องของดีไซน์ความพรีเมียมทุกอย่างถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวสำหรับหน้าจอแสดงผลนะครับในรุ่นนี้นะฮะแน่นอนครับจะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS ขนาด 6.52 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ HD Plus นะฮะแน่นอนครับเรื่องความละเอียดถือว่าน่าเสียดายมากๆ เพราะว่าหลายๆค่ายในราคานี้ก็เริ่มให้หน้าจอที่เป็น Full HD แล้วนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็ยังดีเนาะมาพร้อมกับหน้าจอ 90 Hz ก็อาจจะมากลบเกลื่อนกันได้เจ็ดสีถามว่าเป็นไงบ้างเจ็ดสีเท่าที่ผมได้ลองใช้งานเอาไปดูคอนเทนต์ต่างๆว่าจะเป็น YouTube Netflix ผมให้อยู่ในระดับกลางๆ ความสว่างถ้าเน้นใช้งานกลางแจ้งอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งอาจจะสู้แสงแดดได้ไม่ดีสักเท่าไหร่สำหรับการรับชม Netflix ครับรุ่นนี้จะรองรับการรับชม Netflix เพียงแค่ระดับ standard เท่านั้นนะครับหรือว่า Level Security ที่เป็น L3 พอที่จะดูได้นะครับอาจจะไม่ได้คมชัดมากมาย เรื่องของหน้าจอผมมีข้อตินิดนึงก็คือเรื่องของตำแหน่งกล้องหน้าที่อยู่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องแน่นอน มันจะมาพร้อมกับติ่ง บริเวณหน้าจอตรงติ่งเนี่ยอาจจะมีขนาดที่ใหญ่ไปนิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่ละคนชอบเนาะแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่ามันใหญ่ไปนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของขอบจอด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนาไปหน่อยสำหรับจุดเด่นที่ผมไม่พูดไม่ได้นะครับเราเชื่อว่า smartphone ในราคานี้หลายๆแบรนด์ให้ไม่ได้คือเรื่องของลำโพงสเตอริโอที่ใส่มาในรุ่น OnePlus Nord N100 รุ่นนี้นะครับเสียงลำโพงเท่าที่ลองทดสอบถือว่าโดยรวมทำออกมาได้ดีเลยนะครับเมื่อเทียบกับราคาผมว่าทำออกมาได้ดีเกินราคาด้วยนะครับมิติเสียงดีนะครับเอาไปดูหนังฟังเพลงสบายๆนะครับแล้วก็เสียงลำโพงค่อนข้างดังนะครับใครที่เน้นดูคอนเทนต์ใครที่ชอบเล่นเกมและอยากจะได้มือถือในราคา 5,000 แล้วก็มาพร้อมกับลำโพงคู่ รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน เรื่องของผลคะแนนต่างๆครับแน่นอนครับรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 460 ถามว่าถ้าเทียบกับตัวชิปเซ็ตที่เป็นฝั่ง MediaTek เทียบกับตัวไหน ผลคะแนนรุ่นนี้ได้อยู่ราวๆประมาณ 160,000 ก็จะอยู่ราวๆประมาณชิปเซ็ตที่เป็น MediaTek Helio P95 ประมาณนี้นะครับผลคะแนนโดยรวมต่างๆ เท่าที่ทุกคนเห็นเลยนะครับสามารถทำคะแนนได้อยู่ที่ 160,000 กว่าคะแนนคะแนนระดับนี้ถามว่าโอเคไหมส่วนตัวผมคิดว่าถ้าคุณเน้นใช้งานทั่วไปคะแนนระดับนี้เหลือๆแน่นอนแต่ว่าใครที่เน้นเล่นเกมแบบจริงๆจังๆต้องการที่จะ cast เกมผมแนะนำให้ขึ้นไปรุ่นที่สูงกว่านี้ของ OnePlus เรื่องของแรมนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าใส่มาให้จัดเต็มนะครับมีแรมมาให้4กิกก็ถือว่าเยอะมากนะครับกับมือถือในราคานี้ความจำ64กิกก็ถือว่าเยอะมากๆการใช้งานทั่วไปรุ่นนี้เท่าที่ผมได้ลองนะครับถ้าใครที่คิดว่าอยากจะให้มันลื่นไหลเหมือนกับเรือธงเขาในรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะไม่ลื่นไหลถึงระดับนั้นนะครับเอาเป็นว่าลื่นไหลสมกับมือถือในงบราคา 5,000 จนถึง 6,000 ก็แล้วกันในรุ่นนี้แน่นอนครับได้ความเป็น Pure Android นะครับก็ได้ความเป็น Oxygen OS เนาะสามารถที่จะโคนแอปได้นะครับสามารถที่จะแบ่งหน้าจอได้แล้วก็เรื่องของ ROM ค่อนข้างลื่นไหลแล้วก็ทำออกมาได้ดีตามแบบฉบับของ OnePlus การใช้งานต่างๆเท่าที่ผมได้ลองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างลื่นไหลแล้วก็อาจจะได้เปรียบค่ายอื่นก็คือเรื่องของหน้าจอที่มีมาให้ 90 Hz นะครับเวลาที่เราใช้งาน Facebook ใช้งาน TikTok หรือว่า เลื่อนฟีด IG เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นไหลกว่ามือถือใน range ราคาเท่าๆกันในหลายๆรุ่นนะครับถามว่าใช้งานเจออาการค้างอาการหน่วงบ้างไหมอันนี้ผมขอพูดแบบสัตว์จริง หรือว่าพูดแบบจริง ๆ เลยนะครับยังเห็นอาการค้างกับอาการหน่วงบ้าง ซึ่งแน่นอนสเปคอาจจะไม่ได้แรงเวอร์วังอลังการสักเท่าไหร่สำหรับเจ้า Snapdragon 460 ถ้าคุณจะเน้นลื่นๆเหมือนพวกชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon ซีรีส์600 หรือว่า 800 อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น ในรุ่นนี้สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ OnePlus ยังไม่ได้ทำการตัดออกไปคือเรื่องเกมสเปคที่ยังคงมีมาให้อยู่นะครับแล้วก็ในรุ่นนี้ยังคงมาพร้อมกับโหมด Fnatic มาให้เหมือนเดิม ซึ่งตอนที่เราเล่นเกมนะครับเราก็ยังสามารถที่จะอัดหน้าจอเป็นแบบ Full HD ได้ แล้วก็สามารถอัดเป็น 60 frame rate ได้ด้วยนะครับเรื่องการจับสัญญาณ Wi-Fi ครับรุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะอยู่ในระดับกลางๆครับแน่นอนสามารถที่จะรองรับการใช้งาน Wi-Fi 5G ได้แล้วก็เท่าที่ผมได้ลองทดสอบก็ถือว่าจับ Wi-Fi ได้ค่อนข้างดีนะครับสามารถดาวน์โหลดหรือว่าอัปโหลดได้สูงสุดอยู่ราวๆประมาณ 250 เมกก็ถือว่าโอเคแล้วแหละกับมือถือราคานี้นะครับการใช้งาน GPS ถามว่าเป็นไงบ้างเท่าที่ลองใช้ GPS รุ่นนี้สามารถใช้งานนำทางได้สบายๆนะครับ GPS ทำออกมาได้ค่อนข้างตรงนะครับเอาไปใช้งานนำทางได้สบายๆแต่ว่าตอนที่ผมเอาไปใช้งานแล้วผมเอาไปขึ้น BTS เนี่ยอาจจะมี delay นิดนึงแต่ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็พอที่จะนำทางได้นะครับเมื่อเทียบกับราคา 5,000 ก็โอเคแหละนะฮะกับการนำทางที่ได้จากเจ้า OnePlus Nord รุ่นนี้นะครับเอาเป็นว่าสรุปนะครับสิ่งที่คุณจะได้สำหรับเจ้า OnePlus Nord N100 รุ่นนี้ก็คือเรื่องของหน้าจอ 90Hz เวลาที่คุณใช้งานนะครับงาน Facebook Instagram ในส่วนของ TikTok ก็จะได้หน้าจอที่ลื่นไหลแล้วก็ smooth มากยิ่งขึ้นสำหรับการเล่นเกมรุ่นนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างเท่าที่ผมได้ลองทดสอบเล่นเกมนะครับแน่นอนอย่างที่บอกไปนะครับรุ่นนี้เล่นเกมได้ในระดับกลางๆนะครับว่าจะเป็นเกม PUBG ROV Free Fire LOL นะครับหรือว่า Cookie Run Kingdom รวมไปถึง Black Desert PUBG รุ่นนี้เปิดภาพได้กราฟิกสูงสุดคือระดับสมดุลแล้วก็เปิด frame rate ได้ระดับกลางนะครับถือว่าน่าเสียดายมากๆแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเล่นจริงๆนะครับแนะนำให้ปรับมาเป็นระดับต่ำสุดแล้วก็เปิดเป็น frame rate สูงก็สามารถที่จะเล่นได้สบายๆสำหรับเกม ROV นะครับเท่าที่ลองทดสอบนะครับรุ่นนี้เปิด frame rate 60 ได้ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามือถือในราคา 5,000 หายากนะที่จะเปิด frame rate แบบ 60 ได้นะครับแล้วก็เท่าที่ลองทดสอบนะครับถ้าไม่ได้อัดหน้าจอ frame rate จะอยู่ราวๆประมาณ 55จนถึง 60 frame rate ช่วงออก skill ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอัดหน้าจอนะครับอาจจะมี frame rate ที่ร่วงมาบ้างอยู่ราวๆประมาณ 40 เฟรมประมาณนี้นะครับเรื่องการ touch อยู่ในเกณฑ์กลางๆตอนที่เล่นเกม ROV นะครับอาจจะมีอาการที่ touch เพี้ยนๆบ้างก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ LOL นะครับเท่าที่ผมได้ลองผมเปิดเป็น 60 เฟรม frame rate ตอนที่ไม่ได้อัดจะอยู่ราวๆประมาณ 40 ประมาณนี้ต่ำสุดนะครับแล้วก็ถ้าสูงสุดก็จะอยู่ราวๆประมาณ 59จนถึง 60 ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าอัดหน้าจอไปด้วย frame rate เท่าที่ลองก็จะอยู่ราวๆประมาณ 20 ต่ำสุด ถ้าแนะนำจริงๆนะครับ ใครที่ต้องการเล่น LOL แล้วก็ต้องการที่จะอัดหน้าจอไปด้วย ปรับมาเป็นสัก 30 น่าจะเหมาะกว่า ต่อไปนะครับเกม Free Fire เท่าที่ลองใช้นะครับรุ่นนี้สามารถเปิด 60 เฟรมได้ เปิด frame rate สูงสุดได้ เปิดภาพกราฟิกสูงสุดได้นะครับ เท่าที่ลองนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำจริงๆ ถ้าอยากจะให้มันลื่นไหลจริงๆเนี่ยปรับมาเป็นระดับราบลื่นแล้วก็เปิดเป็น 60 เฟรมครับ Free Fire Black Desert เท่าที่ลองเปิดภาพกราฟิกสูงสุดเปิด 60 เฟรมก็เล่นได้สบายๆนะครับเอาไปบอทอะไรเงี้ยสบายๆแต่ว่าเวลาที่ลง war เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีอาการกระตุกเพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่มีอาการกระตุกเหมือนกัน เรื่องแบตเตอรี่เท่าที่ลองนะครับ1ชั่วโมงจะกินอยู่ราวๆประมาณ 14-15%ประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิอันนี้ต้องขอชมเลยนะครับอุณหภูมิสูงสุดเท่าที่วัดจะอยู่ราวๆประมาณ 42 องศาประมาณนี้กับการเล่นเกมต่อเนื่องราวๆประมาณ 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมถามว่าเท่าที่ลองใช้เป็นยังไงบ้างนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้ค่อนข้างอึดนะครับแล้วก็ผมมีข้อตินิดนึงเรื่องแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยแน่นอนมาพร้อมกับชาร์จไว 18 วัตต์อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมได้ลองทดสอบชาร์จตั้งแต่ 10% จนถึง 100 เนี่ยนะครับจะใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณ 3 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าใครที่เน้นใช้งานแบตเตอรี่อึดๆรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนผมลองใช้ 1 วันสบายๆอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังและผมรู้สึกประทับใจมากๆสำหรับเจ้า OnePlus Nord N100 รุ่นนี้เนี่ยก็คือเรื่องการถ่ายภาพนะครับซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ารุ่นนี้ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับแน่นอนตามสเปคครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 เลนส์ประกอบไปด้วยกล้องหลัก 13 ล้าน มีเลนส์ macro มาให้ 2 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้ 2 ล้าน น่าเสียดายนิดนึงถ้าตัดในส่วนของเลนส์ macro ออกใส่เลนส์มุมกว้างแทนผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้ เรื่องการถ่ายภาพถามว่าเป็นยังไงบ้างครับเท่าที่ผมได้ลองทดสอบนะครับผมค่อนข้างชอบถ้าเต็ม 10 ผมจะให้อยู่ราวประมาณ 9.5 หักแค่เรื่องของการถ่ายมุมกว้างไม่ได้ เรื่องของคุณภาพ white balance ความคมชัด detail dynamic ต่างๆ รุ่นนี้ในงบ 5,000 ถือว่าถ่ายภาพสวยมากแล้วก็ผมขอทิ้งไว้ให้เป็นมือถืออันดับต้นๆในงบ 5,000 ที่ถ่ายภาพทำออกมาได้ดีเลยนะครับบทของการถ่ายภาพรุ่นนี้ถามว่าเป็นไงบ้างเท่าที่ผมได้ลองนะครับและสิ่งที่ผมประทับใจมากๆก็คือการถ่ายภาพ HDR ซึ่งสามารถที่จะถ่ายย้อนแสงทำออกมาได้ดีมากๆนะครับดึงแสงดึงรายละเอียดภาพดีมาก แล้วก็การถ่ายภาพนะครับโหมดการใช้งานต่างๆ หลักๆ ก็มีมาให้ค่อนข้างครบมีส่วนการถ่ายโหมด Pro ที่สามารถปรับ ISO white balance หรือว่าปรับชดเชยแสงได้ มีในส่วนของการถ่ายภาพ macro การถ่ายภาพ portrait ที่สามารถปรับในส่วนของความเบลอของภาพได้ มี AI มาช่วยประมวลผลภาพ แต่ว่าติดอย่างเดียวก็คือในรุ่นนี้ไม่มีในส่วนของการถ่าย Night Mode มาให้นะครับ การถ่ายวิดีโอถามว่าเป็นไงบ้างนะครับ เท่าที่ได้ลองถ่ายวิดีโอรุ่นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ประทับใจนะครับในราคา 5,000 ผมคิดว่ารุ่นนี้ถ้าเอาแค่เรื่องของวิดีโอเนี่ยโดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ อยู่ในอันดับต้นๆของมือถือในราคานี้เลย ความคมชัดของภาพ white balance แล้วก็ความสดของภาพรุ่นนี้ ตอนที่ผมเอาไปลองใช้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับอัดวิดีโออาจจะได้เพียงแค่ 1080 แต่ผมเชื่อว่าระดับนี้ความละเอียดเท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วกับการที่เราจะอัดวิดีโอมาใช้งานนะฮะ
โอเคครับ เรามาลองทดสอบการอัดวิดีโอด้วยกล้องหลังของ OnePlus Nord N100 กันดีกว่านะครับ ความละเอียดที่ Full HD แบบ 30 fps นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านเนาะ ภาพที่ได้นะครับ ตอนนี้เวลาราวๆประมาณ 5 โมงนะครับ จะเห็นได้ว่าเรื่องของสีสันค่อนข้างสดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของ white balance เนี่ย เท่าที่ผมมองณตอนนี้ก็ถือว่า white balance ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ การวัดแสง นะฮะก็อาจจะมีวูบวาบเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเดินดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เดินมีอาการสั่นมากขนาดไหน ไมโครโฟนเสียงที่ได้ค่อนข้างโอเคนะฮะและราคา 5,000 ผมว่าโอเคเลยอัดวิดีโอได้เสียงระดับนี้นะครับ เรื่องของการโฟกัสอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ โฟกัสอยู่ในระดับกลางๆ แต่ทุกคนดูเห็นปะสีสันของภาพความสดของภาพถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ซูมนะครับ เราสามารถซูมได้ประมาณ 2x นะครับ แล้วก็ซูมได้สูงสุดอยู่ราวๆประมาณ 6x นะครับ หลักประมาณนี้นะฮะ เสียดายไม่ใส่เลนส์มุมกว้างมา ใส่เลนส์มุมกว้างมาน่าจะดีกว่านี้นะทุกคน
สำหรับกล้องหน้าถามว่าเป็นยังไงบ้างครับ เท่าที่ได้ลองนะครับ กล้องหน้าโดยรวมถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ มุมผมชอบมากๆ เพราะว่าเป็นกล้องที่มุมกว้างมากนะครับ skin tone ก็โอเคนะ แล้วก็ความละเอียดความคมชัดของภาพโดยรวมถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ตอนที่เราถ่ายเซลฟี่เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะถ่ายภาพเซลฟี่แบบ portrait ปรับพวกความ beauty ได้ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ปรับ beauty เนี่ยบอกเลยว่าหน้าอาจจะสดนิดหน่อยเหมือนหน้าผมตามรูปที่ผมขึ้นให้นะครับสำหรับวิดีโอกล้องหน้าอันนี้ก็ต้องขอชมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เท่าที่ลองก็ถือว่าเอาไปถ่าย vlog ได้สบายๆนะ มุมค่อนข้างกว้างนะครับ การวัดแสงก็อาจจะมีวูบวาบบ้าง แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เสียงไมโครโฟนในการอัดวิดีโอไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังเท่าที่ลองใช้ก็มีคุณภาพไมโครโฟนอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ โดยรวมเรื่องการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งด้วยกล้องหน้า หรือว่ากล้องหลัง การถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังโดยรวมในรุ่นนี้ผมให้ตอบผ่านเลยกับในราคานี้นะครับ แอบทำออกมาได้ดีกว่ามือถือในราคาเท่าๆกันของหลายๆค่าย
โอเคครับ ตอนนี้เรามาลองถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าของ OnePlus Nord N100 ดีกว่าครับ ความละเอียดที่ Full HD นะครับ จะเห็นได้ว่ามุมตอนนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มุมกว้างมากๆนะฮะทุกคน แล้วก็โทนสี white balance โอเคครับ การวัดแสง ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ อาจจะมีวูบวาบบ้างนะครับ ภาพที่ได้เป็นไงบ้าง ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดเป็นโหมด Beauty นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดเป็นโหมด Beauty ความละเอียดมันจะลดลงเหลือแค่ 720p นะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองเดินกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ ตอนที่เดินก็อาจจะมีอาการสั่นๆหน่อยเนาะ แต่ว่าเท่าที่ผมลองนะ ถ้าเอาเรื่องของคุณภาพกับงบ 5,000 เนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะจะเห็นได้ว่า Detail ความสดของสีแล้วก็เรื่องของ skin tone เนี่ยนะฮะค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับ ถ้าใครที่เน้นกล้องที่แบบว่าคมๆ ชัดๆ ถ่ายวิดีโอกล้องหน้าดีๆ ผมว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับงบ 5,000 นะฮะ
สุดท้ายที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของอุปกรณ์ด้านในกล่องเนาะว่าเจ้า OnePlus Nord N100 รุ่นนี้เนี่ยตอนที่ทุกคนไปซื้อจะได้อะไรบ้างนะครับดีไซน์กล่องหลักๆประมาณนี้ไม่ต้องไปดูเยอะนะครับด้านหลังก็จะมีโลโก้กสทชนะครับใครจะดูว่าเครื่องศูนย์ไม่เครื่องศูนย์ก็ดูตรงนี้นะจะมีโลโก้กสทชพอเราเปิดออกมานะครับก็จะมีพวกสมุดคู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิมแถมมาให้นะฮะแล้วก็ด้านในครับผมก็จะมีในส่วนของอะแดปเตอร์เป็นแบบชาร์จไว 18 วัตต์มาให้ในกล่องเป็นปลั๊กหัวกลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสายชาร์จสีแดงๆเป็นแบบ Type C แถมมาให้ 1 เส้น เรื่องเคสรุ่นนี้ไม่มีแถมมาให้แล้วก็เรื่องของหน้าจอรุ่นนี้จะไม่มีการติดฟิล์มมาให้นะฮะตอนที่ทุกคนไปซื้อก็จะต้องซื้อเคสแล้วก็ซื้อฟิล์มด้วยนะครับหูฟังไม่มีมาให้เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับเจ้า OnePlus Nord N100 รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็น smartphone ที่ค่อนข้างโอเคนะครับติดอยู่ 2 อย่างก็คือเรื่องของหน้าจอยังคงมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ HD เท่านั้นแล้วก็ชิปเซ็ตถามว่าเล่นเกมได้ไหมเล่นเกมได้อยู่ในระดับกลางๆนอกนั้นกล้องดีไซน์นะครับเรื่องของแบตเตอรี่ทุกอย่างถือว่าใส่มาให้จัดหนักจัดเต็มมากๆเชื่อว่าจะต้องถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนนะครับยังไงฝากด้วยกันครับสำหรับเจ้า OnePlus Nord N100 รุ่นนี้มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 5,299 บาทยังไงพิกัดร้านค้าจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอก็เรากันถือว่าเป็น smartphone หนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่มีงบสัก 5,000 อยากจะลองใช้ OnePlus ก็ลองไปหาซื้อกันนะครับรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแม็กคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยสวัสดีครับ